สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับระยองเพลย์ครับ มาเที่ยวระยองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านแปะถอดเสื้อนะครับ หรือว่าอาแปะระยองราม่านั่นเองนะครับ เพราะว่าทางฝั่งตรงข้าม ของร้านนี้ครับเป็นอ่าระยองราม่าในอดีตนะครับ ผมตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นคอนโดเป็นเป็นอ่าแบบอื่นแล้วนะครับ ที่ไม่ใช่โรงหนังนะครับ และมีเมนูเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งอาหารป่าเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นผัดเผ็ดหมูป่าผัดเผ็ดกวาง หรือว่ากบ หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมมีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมแต่ว่ามันผมผมประทับใจกับเมนูนี้มากๆเพราะเคยทานตอนเด็กๆนะครับ ก็คือที่สนับสนุนโดย ที ที บี นะครับ นะครับผม ที เอ็น บี ธนาชาตินะครับรถแลกเงินรับเงินสดรถยังมีขับนะครับผม โอเคก็คือไข่เจียวฟองใหญ่ๆนี้เลยนะครับ อันนี้แหละครับเด็ดสุดแล้ว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าอร่อยมาก นะเดี๋ยวลองดูว่า ว่า ยังจะอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับหรือว่าฝีมือ เป็นยังไงบ้างลองชิมเลยดีกว่านะครับ ใช่ครับมาแล้วต้องเมนูนี้เลยครับเนี่ยผมชอบมากเลย กับระยองทั้งทีก็ต้องกินอย่างเงี้ยครับฟองใหญ่ๆเลย อืม หวานมันอร่อย กินกับซอสพริก ก็อร่อย ออกนิดนึงนะครับ เทียนภูเขาทอง ผมก็อร่อย คือมันลงถ้าไข่เจียวดียังไงก็อร่อย ต้องที่นี่เลยครับร้านแปะถอดเสื้อหรืออาแปะระยองราม่า ร้านเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ไม่เปิดนะครับแต่โดยปกติเวลาของเขาจะอยู่ที่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มแต่ก็อยู่ที่ทางร้านด้วยนะครับ ว่าจะขายถึงกี่โมงนะครับวันนี้ก็ทำเป็นเรื่องไปว่าเกือบมาไม่ทันเหมือนกันนะเพราะเขาใกล้จะ ปิดแล้วนะครับผมเกือบไม่ได้รับประทานร้านนี้ โทรสั่งอาหารได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับสนใจก็ แวะเวียนมาทานกันได้ผมการันตีเพราะของกินเคยกินมาแล้วจริงๆเคยกินตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยอร่อยมาก ต้องไข่เจียวนี่แหละ จริงๆเคยกินกบทอดกระเทียมเหมือนกัน แต่ผมไม่ได้มีเวลาเยอะ เพราะฉะนั้นเอาแค่ไข่เดียวก็พอแล้ว อันนี้ก็เหลือล้นแล้วนะครับ อร่อยมาก อือหือ ต้องนี่ครับร้านแปะถอดเสื้อ นะครับ